บุญไม่จำกัด
เป้าหมายที่จะให้โรงเรียนบ้านโนนม่วง ท่าพลับพลา จังหวัดมหาสารคาม กลับมาโดดเด่นเป็นที่พึ่งของชุมชน ก็คงหนีไม่พ้นการปรับปรุงอาคารสถานที่ที่เก่าทรุดโทรมอย่างมาก เพราะเป็นโรงเรียนที่สร้างมาตั้งแต่ปี 2482 เปิดสอนตั้งแต่อนุบาลถึงม.3 และเป้าหมายให้กลายเป็นโรงเรียนดีศรีตำบล อาคารอำนวยการหน้าโรงเรียนที่หลังคาทะลุและฝ้าแตกหักเสียหาย อาคารที่ไม่ได้ใช้ เช่น โรงฝึกงานมาดัดแปลงให้เป็นโรงประกอบอาหารที่สะอาด ห้องน้ำที่น้ำท่วมทุกทีที่ฝนตก เหล่านี้จะบูรณะซ่อมแซม เพื่อให้ชุมชน พ่อแม่ผู้ปกครอง เชื่อมั่นในการส่งบุตรหลานมาศึกษา
เป้าหมายหลักก็คืออยากให้โรงเรียนเรานี่เป็นที่เชื่อมั่นของชุมชน ของนักเรียนของผู้ปกครอง ว่าโรงเรียนเราไม่ได้ ด้อยกว่าโรงเรียนอื่น แล้วก็สามารถส่งบุตรหลานมาเรียนได้
โรงเรียนบ้านโนนม่วง ท่าพลับพลา จังหวัดมหาสารคาม 1 ใน 86 โรงเรียน ในปีนี้ที่เข้ารับทุน 200,000 บาท ในโครงการ 86 โรงเรียน 86 พรรษามหาราชา ของบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด เพื่อให้โรงเรียนเป็นที่พึ่งพิงทางการศึกษาของเด็กๆในชุมชนบ้านโนนม่วง ท่าพลับพลา ไปอีกนานแสนนาน
ครับได้ รับคำบอกเล่าจากเพื่อนผู้บริหาร ที่เคยได้รับทุนมาแล้ว ให้ ส่งโครงการหรือว่า สิ่งที่เราต้องการที่จะนำมาพัฒนาโรงเรียนได้รับประสานจากคุณกุ้ง ส่งอีเมลมาบอกว่าโรงเรียนได้รับการคัดเลือกก็ดีใจกันทั้งโรงเรียน ทั้งชุมชนด้วยเพราะว่าโรงเรียนเราก็มีเป้าหมายว่า จะพัฒนาสิ่งที่มันไม่ดี ให้ดีให้มีมาตรฐานอยู่แล้ว ก็ขอให้คุณแม่ ได้ มีอายุมั่นขวัญยืน ได้ช่วยเหลือ พัฒนาโรงเรียน ของ พวกเราไปนานๆ ขอขอบคุณมากครับ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบเงินจำนวน 200,000 บาท ให้กับโรงเรียนบ้านโนนม่วง ท่าพลับพลา จังหวัดมหาสารคาม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 86 พรรษา